แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที
วันวันๆไม่ทำอะไรได้แต่วิจารณ์ชาวบ้านเขาเรื่องหนักเรื่องเบาก็เอามาเสือกไม่เว้นวัน ไม่เคยถูกใจใครอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ได้จะเป็นจะตายทำไมได้ด่ากันสักวัน
เดี๋ยวกิ๊ก สรุปว่าชอบพี่หรือไม่ชอบพี่กันแน่เนี่ย
ชอบสิ
แล้วทำไมกิ๊ก
จะชอบหรือไม่ชอบอ่ะ มันก็เรื่องของกิ๊ก พี่ก็มีแฟนแล้วอ่ะ อย่ามายุ่งกับกิ๊กได้ปะ กิ๊กผ่านอะไรมาเยอะเว้ย กิ๊กเจ็บแล้วจำ
เจ็บจนพอ ผมแค่สักเล็กน้อยหน่อยน้อยน้อยน้อยเหลือที่ว่างเล็กน้อยหน่อยน้อยน้อยน้อยถึงตัวจะลายแต่ใจไม่ดำ
มาครับทุกคน มาแข่งเต้นกันดีกว่าครับ เอาต่อครับ โอ้ไม่เบาเหมือนกันนะครับนี่
จ้ามาซอยปีเน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 
เพื่อนๆทุกคนคะใครทำหนังยางเป็นหลัก ฟันได้นะคะไปกันเลยว่าทุกคนคะได้นะคะตอนนี้ มาเห็นสีชมพูนะคะ เราเห็นไม่ทันเลยนะคะเพราะว่ากำลังถ่ายคลิปนะคะเพราะ วันนี้ถ่ายคลิปไม่ทันเลย ก็เลยผมแชร์ให้หายอะค่ะอ่ะ มันเก็บฟันมาค่ะ ไม่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายคนในไอจีก็บ่มีใจ แต่ได้ไงดีบ่ไม่มีค่า